อันนี้เจ้าของ กำลังจะเรียกแมวมานะครับ หมดแรงแล้วอ่ะ กำลังจะ เอาสวิงครอบนะครับ อาสาไปวิ่ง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 เร็ว กดไว้ไว้ให้ไวดิมึงให้ไวดิ ตอนนี้ได้ครอบไว้ได้แล้วนะครับ ม้วนไว้ม้วนไว้ม้วนม้วน
ไอ้กับแล้วป๋าเนี่ย ทำไงได้ โอ้โหชีวิต หมดแล้วหมดโซ่หมด
หน้ามันอยู่นี่นะ มาขี่มา
เดี๋ยวไม่สามคนเนี่ยเดี๋ยวไปต่อแทนให้ที่คนที่นิดเดียวนิดเดียวพอเขาตัดได้
จับไปเลย เอ็งต้องจับนี่นะเนี่ยเดี๋ยวมันพุดขึ้นมา
เดี๋ยวไปกันนะ
จับ
นิดเดียวนิดเดียว นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว เออนิดเดียวนิดเดียว ระวังไอ้นั่นนะไอ้ขาดนะ ตะข่าย อย่าเข้าใจเย็นมันคม
อันนึงก็
ไอ้ที่ตัดแล้วพยายามมากดไว้หน่อย
ขยับก่อน
โอ เค โอเค โอเคตัดแล้วมันคมอีก
ดึงมัน
ต้องวัดเลยนะตัดแล้วของเรื่องติดตะข่าย
เดี๋ยวตัดโดนตะไคร่
โดนไปแล้วครับ ซ่อมได้ครับ เอาแมวไว้ก่อน
นะค่อยดึง
เดี๋ยวพี่ให้
โอ้โห
ให้มันหายใจได้ก่อน
ตั้งใจเนี่ย
แล้วก็โอเค
เดี๋ยว
เอาไหม
มันอึดอัดมานาน
ค่อย มันติด
ติดค้างติดค้างเฉย เดี๋ยวกันนะ
ใจเย็นไม่ต้องรีบแล้วไม่ต้องรีบใจเย็นค่อยๆ
เดี๋ยวผมขอกันแป๊บนึง
ค่อยๆมันยอมแล้ว
เออจับลงหัวไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้
ละเอียดไปเลย ถ่ายตอนครับ เอาแต่มันคมเลย โอ้แม่งแข็งเลยเนี่ยกระป๋องนี่ทนความร้อน
เดี๋ยว
ออกแล้วเนี่ย
เอา หัวออกก่อน ปึ๊กก่อน
ระวังแหวง
นี่
แม่ง
ดึงหลังหัวไว้
ขนาดนี้มัน
โอเคมันหายใจได้แล้วโอเค
โอ้โหเฮ้ย
เอาให้มันหายใจก่อนอยู่เฉย
เอาแยกก่อนเดี๋ยวถอยก่อนปล่อยมันก่อนปล่อยก่อนนะ
แต่นี้เจ้าของ
เดี๋ยวไง เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ พี่ทำไง
ไปเลยไปเลย
เอา
เอาปล่อย
ไม่ต้องจับไม่ต้องจับปล่อย
เอานี่ออกก่อนดิ
เอานี่ออก ทีละขั้นทีละขั้นตอน อันนี้ออกก่อนนะ แล้วก็
หมดไหม
มายกนี่ขึ้น มันจะวิ่งมาอย่างนี้นะ ปล่อยเขาปล่อยเขา โอเค โอเค ขอบคุณมาก
เรียบร้อย ไปที่ศูนย์ป่อเต็กตึ๊งวัดโล่นะครับ เมื่อ 2 วันที่แล้วว่ามีแมวเนี่ยหัวติดอยู่ในกระป๋อง เมื่อวานเรามารอบนึงแล้วตอนนี้ว่าแมวมันหนี วันนี้เขาก็เลยแจ้งมาอีก เราก็มา ปฏิบัติแล้วก็ช่วยเหลือแมวไว้ได้
สัตว์น่ะคนเดียวไม่ได้
มันก็น่าจะพยายามเอาหัวออกอะรู้สึกว่าใบหูมันจะเป็นแผลอะ
เป็นแผลแล้วเป็นแผลแล้วไม่ไหวแล้ว
น่าจะติด
โอเคครับพี่ขอบคุณมากสละเวลามา